สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม War Robot กันอีกเช่นเคยฮะ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงข้อดีครับของเจ้า Seraph ทูตแห่งสวรรค์หุ่นยนต์ตัวใหม่ของเรานั่นเอง บอกกันอีกทีนะครับผม ก็คือตอนนี้ผมอยู่ในแอป test นะครับ ก็คือบันทึกภาพจากแอป test มานะครับ ซึ่งภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งกาจมากมายแต่ เราจะมาคุยและวิเคราะห์ถึงข้อดีของมันครับซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ลงเกี่ยวกับข้อเสียมาแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นข้อดีบ้างครับ ข้อดีของเจ้า Seraph เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเอ่อมัน ยิงศัตรูได้หลายตัวในขณะที่ตอนบินครับนะครับ และเรื่องราวของการบินนั้นนะครับในเขาเรียกอะไรอ่ะเอาเรียกเป็นจักรวาลของ War Robot เลยแล้วกัน ก็มีหุ่นยนต์ที่บินได้หลายตัวนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้พิเศษไม่เหมือนใครครับผม ก็คือมันสามารถทำ damage ได้จากปืนขนาดใหญ่ทั้งสอง ข้างบนนะครับ เป็นประการแรกและยังมีอาวุธในตัวนะครับ ที่ยิงออกมาตลอด และยังไม่พอฮะ ปีกครับ ก็ยังสามารถที่จะยิงออกมาและทำ damage ได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆกันแล้วมันสามารถทำ damage ในขณะที่บินได้เนี่ย สามจุดกันเลยทีเดียว นี่ครับแบบนี้ครับ นะ แล้วสิ่งที่ดีไปกว่านั้นก็คือมันยิงได้ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ จับศัตรูได้หลายเป้าหมายครับ ยิงได้ทีเดียวเนี่ยหลายๆตัวกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น นะครับ เจ้า Seraph เนี่ยมันจึงยิงเขาเรียกอะไรอะทำ damage เป็นกลุ่มนะ ถ้าภาษาคนเล่นเกมเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันทำ damage เป็นกลุ่มครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักฆ่าที่ทำ damage เป็นกลุ่มฮะ นักฆ่าส่วนมากจะตัวบางก็อย่างที่บอกฮะ แต่บอกได้เลยว่าเจ้า Seraph เนี่ย ดีครับ แล้วการ skill cooldown ของมันนั้น จริงๆดูเหมือนยาวครับ แต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันก็บินได้ค่อนข้างนานกว่าตัวอื่นนะครับ ยกเว้นเจ้าฟาฟเนียนะ นะครับ เจ้าฟาฟเนียนะมันบินได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่เจ้า Seraph นั้นมันก็ต้องมีจังหวะในการลงฮะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ตอนอยู่บนอากาศนั้นมีกะมีระบบป้องกันที่แบบสุดยอดครับ ก็คือยิงแทบไม่เข้าเลยทีเดียว นะ เป็นการป้องกันตัวที่แน่นหนามากๆครับ ซึ่งหุ่นบินหลายๆตัวเนี่ยไม่มีนะทุกคน นะครับ อย่างเจ้าฮอกเนี่ยโดนยิงนะครับ เลือดยังลดนะ นะครับ แล้วก็สะท้อนสะท้อนกลับไปหาศัตรูก็จริงครับ นี่ฮะ แล้ว แล้วศัตรูจะเจ็บนะสำหรับเจ้าฮอก แต่เจ้า Seraph เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อน damage ไปหาศัตรูก็จริง แต่อัตราการโดนยิงเข้าเนื้อเนี่ยน้อยมากๆครับ น้อยจนแทบมองไม่เห็นครับ แล้วนี่ครับโอ้โหโดนบี้มาขนาดนี้ครับ สกายลอสโดนบี้เข้าตัวครับ นะสกายลอสครับดูเหมือนสกายลอสยังยังแบบว่ายังลังเลอยู่ครับตอนแรกนึกว่าจะเบียดมาหาผมนะนะครับนี่ก็คือข้อดีนี่ครับ นะ ดูตัวเลขการ cooldown นั้นเหมือนนานครับแต่พอเอาเขาพอเล่นไปจริงๆเนี่ยเพลินแล้วครับแล้วก็ ทำให้ดูว่ามันไม่ได้นานขนาดนั้นนะแต่ถ้าลดลงมาอีกหน่อยเนี่ยแจ่มเลยครับผมแต่ก็คงจะต้องรอดูในคราวต่อไปฮะนี่คือข้อดีนะครับแต่พอพูดมาขนาดนี้เนี่ยรวมๆแล้วข้อดีเนี่ย หลายอย่างกันเลยทีเดียวครับนะ นะข้อดีของมันเป็นแบบนี้ครับก็คือทำ damage เป็นกลุ่มครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ยังนะ อุ้ยเรียบร้อยแตกเลย นะรู้สึกว่าเกมนี้ศัตรูจะไม่ค่อยมาเป็นกลุ่มครับนะ ก็เลยทำให้อาจจะมองไม่เห็นภาพไม่ชัดนะเดี๋ยวต้องดูจังหวะต่อๆไปครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าการทำ damage เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับมันจะทำให้ เจ้า Seraph เนี่ย สะสม damage ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะแต้ม damage ในระบบไอ้เขาเรียกอะไรเกียรติยศอะคะแนนเกียรติยศเนี่ย มันก็จะมากครับเพราะว่ามันทำ damage นะ กระจายออกไปเยอะครับนี่ฮะ ทั้งปืนขนาดใหญ่นี่ได้ damage สูงแล้วนะครับ มาบวกกับ อาวุธในตัวครับซึ่งมีความแรงด้วยและอาวุธที่อยู่บริเวณปีกนะครับ ที่กระจายไปสู่ศัตรูทั้งหลายเนี่ย เลยทำให้แต่ละครั้งนะครับที่เจ้า Seraph นั้น บินขึ้นกลางอากาศนั้นก็จะเป็นตัวที่สร้าง damage อย่างรุนแรงนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะเฮ้ แล้วก็อย่างต่อไปครับข้อดีของเจ้า Seraph นี่เลยก็คือ เท่ครับ ความเท่ความสวยฮะทำให้เรามีกำลังใจในการเล่นเอออันนี้ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นข้อดีครับหุ่นสวยๆนะครับ กราฟิกสวยๆแบบนี้นะเวลาเล่นแล้วมันสบายใจทุกคนบอกได้เลยนะ นะครับ บอกได้เลยว่ามันสบายใจนะครับ แล้วก็สิ่งต่อมาครับที่อยากจะบอกว่าเป็นข้อดีเลยก็คือ อาวุธในตัวนะครับแล้วก็ แสงเป็นคล้ายๆสายฟ้าที่ปีกเนี่ยมันยิงได้ในระยะห้าร้อยเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นระยะสูงนะครับห้าร้อยเนี่ย นะครับจึงทำให้เจ้า Seraph นั้น ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ นะครับปืนในระยะห้าร้อย นะครับ หรือเราจะติดปืน หกร้อยไปเอ้ยแปดร้อยไปก็ได้หกร้อยก็ได้นะครับ แล้วพอศัตรูเข้ามาในระยะห้าร้อยเนี่ยโดน damage แน่นอนครับนี่ฮะ เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ มันก็เหมือนกับการห้ามปรามศัตรูไปในตัวครับถ้าศัตรูคนไหนเลือดน้อยนะครับ ก็ไม่อยากจะกล้ำกลายเข้ามาในรัศมีแล้วครับผมบอกได้เลยว่า หลงหลงเข้ามานี่ตายเลยนะครับนะเลือดน้อยๆเนี่ยเดินเข้ามาในรัศมีห้าร้อยเนี่ยในขณะที่ Seraph บินอยู่เนี่ยตายกันเลยนะครับแรงจริงๆฮะ และซึ่งแอป test ครั้งนี้เนี่ยได้มีการ buff นะครับ damage ขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลครับอ่ะเกมจบลงแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็พูดถึงข้อดีของเจ้า Seraph เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็หวังว่า ก็จะทำให้แบบเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับ ว่าเจ้า Seraph นั้นติดปืนแบบไหนได้บ้างนะซึ่งผมก็ติดปืนมาให้เป็นตัวอย่างอยู่สอง สาม สาม สี่อย่างนะครับ ก็ติดได้ทั้งปืนเก่าปืนใหม่แล้วครับผมนะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นปืนโค้งเสมอไปนะครับเพราะระยะห้าร้อยเนี่ยมีปืนให้เลือกใช้มากมายครับ แต่ปืนที่ผมอยากจะได้มาใช้กับเจ้า Seraph จริงๆนั่นก็คือพวกเอ่อ Scorcher นะครับพวก Incinerator ไม่ใช่ Incinerator Incinerator เนี่ยเป็นปืนความร้อนไม่ใช่ครับเป็นปืนไฟแล้ว ที่อยากได้จริงคือเป็นปืนไฟระเบิดเพราะว่าเจ้า Seraph นั้นทำ damage เป็นกลุ่มใช่ไหม นะครับถ้าเกิดได้ปืนไฟระเบิดมาติดเนี่ย เวลามันเก็บ effect skill ของปืนเนี่ยแล้วมันก็จะระเบิดบุ้มเนี่ย ศัตรูโดยรอบก็จะเสียหายไปด้วยครับเพราะฉะนั้นจะยิ่งเพิ่ม damage ความเป็นกลุ่มของมันเนี่ยได้อย่างมากขึ้นนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เจ้า Seraph มาอยู่ในครอบครองเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะทำคลิปนะครับเวลาใช้ปืนไฟระเบิดให้เพื่อนๆได้รับชมครับบอกได้เลยว่า มันต้องดีมากๆแล้วก็เล่นสนุกจริงครับอันนี้ผมติดนี่ครับเจ้าเอ่อ อะไรนะ Avalanche ครับเกือบจำชื่อไม่ได้นะทุกคนไม่ค่อยได้ใช้นาน Avalanche ครับ เพราะว่ามันโหลดเร็วครับ นะอัตราการโหลดค่อนข้างเร็ว ลูกกระสุนออกวิ่งเร็วด้วยนะครับก็เลยเอามาติดเป็นตัวอย่างก็เท่ไปนะครับ อีกหนึ่งแบบนะ นี่ครับอย่างสวยฮะบอกได้เลยว่า เยี่ยมมากครับสำหรับเจ้า Seraph เดี๋ยวเรามาดูครับอีกหน่อยครับ ติดปืนตัวไหนอีกนะ นี่ครับ ปืนโค้งครับแน่นอนฮะปืนโค้งติดหุ่นตัวไหนก็ทำงานได้ดีครับนะทำงานได้ดีตลอดนะครับข้อเสียมีนิดหน่อยเท่านั้นก็คือเวลาที่มันหมดกระสุนแล้วโหลดยิงโหลดยิงเนี่ย damage ช่วงนั้นจะน้อยครับ นี่ฮะ Puncher ครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่โหลดเร็วยิงแรงอีกหนึ่งตัวครับแต่ก็อย่างที่บอกฮะมันก็มีการกระจายตัวเนาะ ในรัศมีลักษณะแบบยิงไปปลายห้าร้อยเนี่ยมันจะกระจายตัว นะครับผมเองก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้แต่ติดให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ว่ามันสามารถติดได้นะเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีปืนที่ตัวเองชอบไม่เหมือนกันครับ ก็เลยติดเป็นตัวอย่างเฉยๆนะทุกคน ไม่ได้เน้นว่าตัวติดตัวนี้แล้วจะเป็นเทพติดตัวนี้แล้วจะเล่นเก่งยังไงไม่ใช่ครับเป็นเพียงแนวคิดนะครับเท่านั้นครับ เพื่อให้ให้เพื่อนทุกคนเนี่ยตัดสินใจเอา นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะมีปืนแต่ละแบบไม่เหมือนกันด้วยนะไม่ใช่ว่าชอบไม่เหมือนกันยังไม่พอการเล่นนั้นการที่จะได้ทรัพยากรต่างๆไม่เหมือนกันครับ โอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม